สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ยายแดงก็สิมาหมักคอหมูไว้ย่างเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมาเบิ่งกันเลยว่า เครื่องปรุงของยายแดงมีหยังแหน่เนาะจ้ะ อันดับแรกก็มีหมูเนาะค่ะพี่น้อง คอหมูเนาะค่ะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวซอส มีน้ำผึ้งมีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแล้วก็มีเม็ดผักชีเนาะค่ะยายแดงก็ได้ตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะหมูยายแดงก็หั่นไว้แล้วเนาะจ้ะที่นี่เราก็มาทุบหมูก่อนเนาะค่ะพี่น้องลงมือกันเลยเนาะค่ะ ยายแดงบ่มีค้อนทุบยายแดงก็สิใช้สากกระเบือทุบเนาะค่ะพี่น้อง ทุบหมูเพราะว่าให้มันสิได้เครื่องซึมเข้าไปในเนื้อหมูเนาะจ้ะ ทุบไปเลย ค่ะก้อนหนึ่งหั่นได้3ชิ้นพอดีเนาะจ้ะ ค่ะพอเราเตรียมหมูไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะยายแดงก็สิมาเตรียมเครื่องหมักเนาะจ้ะพี่น้อง เตรียมเครื่องหมักเราก็เทลงไปเลยเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแล้วก็สิน้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะ ค่ะที่นี่เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำผึ้งเนาะจ้ะใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง มันก็สิได้เฮ็ดให้หอมเนาะจ้ะพี่น้อง หอมหวานหวานธรรมชาตินำเนาะจ้ะ นี่เราก็มาใส่ซอสกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มาใส่ซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กะๆ เอาเนาะค่ะพี่น้อง พอเราใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว เราก็มาบี้ผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ ผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันไปเลย ค่ะ พอผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิมาซิมเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ความนัวก็พอดีแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็หวานน้อยๆ หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ พอเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเนาะจ้ะ ถ้าบ่พอหยังเราก็เติมได้อีกเด้อค่ะ ตามใจชอบของเราเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิเอาส่ำนี้เนาะจ้ะ ทีนี้เราก็ใส่หมูของเราลงไปเลย ใส่หมูลงไปเลย เรามาขยำจนกว่าน้ำซอสมันสิเบิดเนาะจ้ะ น้ำซอสมันสิเข้าไปในเนื้อหมูเนาะจ้ะ ค่ะ น้ำปรุงเราก็เริ่มแห้งแล้วเนาะจ้ะ พอหมูมันก็เริ่มดูดน้ำปรุงเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ น้ำปรุงเราก็สิได้เข้าเนื้อหมูแล้วเนาะจ้ะ มันซึมเข้าแล้วเนาะจ้ะ ค่ะ พอเนื้อหมูดูดน้ำปรุงหมดแล้ว ยายแดงก็สิมาใส่ตลับไว้เนาะจ้ะพี่น้อง น้ำปรุงเข้าเนื้อไว้แล้วเนาะค่ะ ใส่ตลับไว้เลย ค่ะ พอเฮาหมักแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่ตลับไว้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหมูเฮาก็ได้เข้าเครื่องแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้เฮาก็ใส่ตลับไว้ แช่ไว้ในใต้ช่องฟรีซเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงค่อยมาย่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอเฮาหมักไว้ตอนช่วงเช้าสายๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ทีนี้ก็ฮอดถึงยามมื้อแลงแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิมาอบเนาะค่ะ ยายแดงก็สิใส่อบเอาเนาะจ้ะ ใส่เตาอบลมร้อนเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็ได้เข้าเครื่องแล้วนะจ้ะ ลุยเลย อุ๊ย มีสองชั้นเนาะจ้ะยายแดงก็ใส่ไปสองชั้นเลยพร้อมกันเลย เยียกชิ ว้าว เสร็จเรียบร้อย ค่ะยายแดงก็สิตั้ง ความร้อนมัน220องศาเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ จัก20นาทีเนาะจ้ะ20นาที ความร้อน220องศา เอาประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้า สุกจั่งใดหรือบ่สุกจั่งใดเดี๋ยวค่อยมา ปรับเพิ่มใหม่เนาะค่ะพี่น้องลองเบิ่งส่ำนี้ก่อน ปิดลงไปเลย ค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องพอดีเครื่องอบลมร้อนที่เราตั้งไว้มันก็ได้เฮ็ดงานแล้วแล้วเนาะจ้ะ ไปดูกันเลยถอดปลั๊กก่อนเนาะ ปลอดภัย อึ๊บ ว้าว ขอวางก่อนนะแป๊บนึง เป็นจั่งใดพี่น้องพอไปเนาะ ย่างต่ออีกบ่อ๋อ ข้างบนได้แล้ว จ้ะยายแดงก็สิกลับด้านย่างต่ออีกจักแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งข้างล่างมันสุกไป ข้างล่างมันทันได้สุกปานใดเนาะจ้ะยังไม่เหลืองกรอบเท่าไหร่ ยายแดงก็สิอบต่ออีกจักหน่อย มันติดกันนี่ว่า เดี๋ยวนะ เอาชิ้นข้าง ต้องเอาชิ้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนาะจ้ะ ชิ้นข้างล่างบ่ทันสุกปานใดเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิเอาขึ้นมาข้างบน สลับกันจักแป๊บ เอาชิ้นข้างบนลงข้างล่างเนาะจ้ะพี่น้อง อบต่ออีกจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ อึ๊บ ชึ ค่ะ ยายแดงก็สิตั้งต่อเลยเนาะจ้ะ ค่ะ ความร้อนก็สิเอาไว้จัก 220 องศาคือเก่าเนาะจ้ะ ก็สิเอาจัก 15 นาทีเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อมันสิได้สุกเหลืองทั่วถึงเนาะจ้ะ ไปเลย ค่ะพี่น้อง เครื่องก็ได้หยุดเฮ็ดงานแล้วนะจ๊ะ เราก็มาดูกันเลย ว่ามันสุกดีหรือยัง ค่ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง สุกกำลังพอดีเนาะจ้ะ ทั้งหมดก็เป็น 35 นาทีเนาะจ้ะ ยายแดงก็ตั้งเวลาไว้ 220 องศาเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็ยังคำนวณบ่ถูกเนาะจ้ะว่าต้องใช้ไฟเท่าใดแล้วก็จักนาทีเนาะจ้ะ อันนี้ก็ยายแดงก็อบเป็นเทื่อแรกเนาะค่ะพี่น้อง สุกกำลังพอดีเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิมาซิมเบิ่งรสชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ลองซิมแบบบ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเนาะจ้ะ แซ่บพอดีเลยจ้ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็สิกินกับน้ำจิ้มบักขามเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้หมักหมูแล้วก็อบหมู หรือว่าย่างคอหมูย่างเนาะค่ะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย